สวัสดีค่ะ อะโทมี่ Curator ลีฮายอนค่ะ ปัญหาผิวที่เรากังวลมีหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ รูขุมขน สีผิว โทน ความเรียบเนียน ริ้วรอย ฝ้า จุดด่างดำ และอีกมากมาย รังสี UV ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อความสวยงามของผิวเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพผิวมากๆเลยละค่ะ ฉันได้เตรียมข้อมูลตรงนี้มาด้วยค่ะ เขาบอกว่ารังสี UV เป็นตัวการที่ทำให้ผิวเกิดความเครียดค่ะ องค์การอนามัยโลกจัดให้รังสี UV เป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่มที่ 1 รังสี UV จะเข้าสู่ผิวและสร้างปัญหาผิว ทั้งเซลล์ผิวที่ตายแล้ว หรือริ้วรอยต่างๆ และยังเป็นอันตรายถึงขั้นทำให้ DNA เสียหาย และก่อให้เกิดมะเร็งอีกด้วยค่ะ รังสี UV เป็นสารที่ทรงพลังมากเลยค่ะ แล้วตัวรังสี UV ที่ทำลายผิวเรามี 2 ชนิดค่ะ ได้แก่ UVA และ UVB อย่างแรกรังสี UVA จะไม่ได้ทำลายแค่ผิวชั้นนอก แต่เข้าไปในผิวชั้นลึกไปถึงชั้นผิวแท้เลยละค่ะ แล้วก็จะไปก่อให้เกิดปัญหาผิวอย่างพวกริ้วรอยค่ะ UVA เข้าไปในชั้นผิวแท้ทำให้ผิวแห้งกร้านและเกิดริ้วรอย รวมถึงฝ้าหรือว่าจุดด่างดำที่ซ่อนมานาน ก็จะโผล่ออกมาให้เห็นชัด UVA ก่อให้เกิดปัญหาผิวเยอะแยะมากมายเลยละค่ะ ต่อไปจะเป็น UVB ค่ะ รังสี UVB นั้น โดยปกติแล้วจะอยู่แค่ผิวชั้นนอกค่ะ จะไม่ลงลึกอยู่แค่พื้นผิวเท่านั้นทำให้เกิดการไหม้หรือถึงขั้นทำให้ขนหลุดร่วงได้ค่ะ อันนี้ก็คือ UVB ค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเราดูผลิตภัณฑ์ป้องกันรังสี UV แล้ว จะเจอ SPF แล้วตามด้วยตัวเลขแล้วก็ PA บวกหรือบวกบวกหรือบวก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 บนผลิตภัณฑ์ ตัวเลขที่ตามหลัง SPF เป็นค่าดัชนีที่เกี่ยวข้องกับ UVB ค่ะ ส่วนค่า PA จะเป็นบวกบวกหรือบวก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  ตัวนี้จะเป็นค่าดัชนีที่เกี่ยวข้องกับ UVA ค่ะ มีคนถามมาเยอะเลยค่ะว่า แล้วฉันจะต้องใช้ครีมกันแดดป้องกันผิวจากสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตานี้ด้วยเหรอ รังสี UV เป็นสิ่งที่จะละเลยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวเลยค่ะ ถ้าดูข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่ารังสี UV ทำร้ายผิวตลอดทั้ง4ฤดูเลยค่ะ มีหนำซ้ำดูสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แม้ก้อนเมฆจะบังรังสี UV อยู่ก็ตาม แต่ก้อนเมฆนี้ทำให้รังสีหักเห แล้วทำให้ปริมาณ UV มากขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าดูค่าดัชนีของรังสี UV โดยเฉลี่ยแล้ว ในฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อน ปริมาณรังสี UV เพิ่มขึ้นก็จริงค่ะ แต่ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาวรังสี UV หายไปไหนไหมคะ ไม่ค่ะ อยู่กับเราตลอดค่ะ แต่ลักษณะของครีมกันแดดแตกต่างกันมากค่ะ เคยได้ยินกันบ่อยใช่ไหมคะ กับคำว่ากันแดดแบบ chemical และกันแดดแบบ physical ก่อนอื่นผลิตภัณฑ์ป้องกันรังสี UV แบบ physical ส่วนประกอบสารกันแดดจะสร้างชั้นป้องกันค่ะ ดังนั้นหากทากันแดดลงไป ก็จะเหมือนใส่เกราะป้องกันในทันที มันจะสะท้อนรังสี UV ออกไปเข้าสู่ผิวเราไม่ได้ เหมือนทำให้กระสุนเด้งออก ยิงไม่เข้านั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเห็นผลทันทีที่ทา คงประสิทธิภาพได้นานและไม่กระตุ้นผิวค่ะทำไมน่ะเหรอคะ เพราะมันไม่เข้าสู่ผิวหนังแค่ปกป้องผิวชั้นนอกเท่านั้น ถ้าเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าจะซื้อให้ลูกหรือเด็กๆใช้ ก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันรังสี UV แบบ physical ไหม และตรงกันข้าม ผลิตภัณฑ์ป้องกันรังสี UV แบบ chemical มันจะดูดกลืนรังสี UV ค่ะ ก็จะทำให้รังสีสลายไปด้วยปฏิกิริยาทางเคมีป้องกันและทำลายด้วยปฏิกิริยาทางเคมี ดังนั้นมันจะดูดซึมเข้าผิวค่ะ หากใครมีผิวที่แพ้ง่ายควรหลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะทาง่ายซึมซาบเข้าสู่ผิวดีมากค่ะ เวลาทาให้ความรู้สึกเหมือนทาสกินแคร์เลยค่ะ ทาแล้วซึมดี ดังนั้นใครชอบผลิตภัณฑ์ที่ทาแล้วสบายผิว ทาง่ายไม่ชอบทาแบบหนืดๆ ก็ต้องเลือกแบบ chemical ค่ะ ช่วงนี้มีผลิตภัณฑ์ป้องกันรังสี UV แบบผสมออกมาขายกันเยอะเลยค่ะ โดยจะรวมข้อดีของครีมกันแดดแต่ละแบบเข้าด้วยกันค่ะ แม้ว่าของอะโทมี่จะมีผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดหลายแบบก็ตาม แต่ว่าวันนี้เราจะหยิบ 5 ชิ้นมาแนะนำให้ทุกคนฟังกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่อยากแนะนำก่อนใครเลยคือ ผลิตภัณฑ์ให้ความรู้สึกเหมือนทาสกินแคร์ขั้นพื้นฐานเลยค่ะ ถ้าพูดถึงครีมกันแดดของอะโทมี่ตัวที่คนชอบมากที่สุดก็คือ อะโทมี่ sunscreen นั่นเองค่ะ ซึ่ง sunscreen นี้มี 2 สีด้วยกันค่ะ สีเบจและสีขาว เดี๋ยวฉันจะทดลองบนหลังมือให้ดูโทนสีนะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ชิ้นที่ 2 คือ Essence Sun จาก Line Absolute ค่ะ มีจุดเด่นก็คือให้ความรู้สึกเหมือนบำรุงด้วย Essence ตัวนี้เดี๋ยวฉันก็จะลองให้ดูเช่นกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นกันแดดแบบผสมเลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมข้อดีของกันแดดแบบ chemical และ physical เข้าด้วยกัน แล้วข้อดีก็คือแม้จะอ่อนโยนแต่ก็ทาได้ง่ายมากๆค่ะ ฉันจะโชว์ sunscreen ให้ดูก่อนนะคะ SPF 50บวก PA บวกบวกบวก โอ้โห ต้องป้องกัน UVB ได้มากแน่ ๆ เลยค่ะ ต่อไป PA บวกบวกบวกค่ะ แสดงว่านี่ป้องกัน UV ได้เป็นอย่างดีแน่นอนเลยล่ะค่ะ ฉันจะลองทาสีขาวบนหลังมือให้ดูนะคะ ไม่รู้สึกว่าเทาหรือลอยเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวหนืด ทาง่ายตามแบบฉบับของกันแดด chemical เลยค่ะ ดูสิคะ ฉันทาที่หลังมือแต่ที่แขนไม่ได้ทาค่ะ เห็นความแตกต่างของโทนสีไหมคะ ประมาณนี้ แค่ up tone จากสีผิวเราหนึ่งระดับเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ขาววอกหรือหน้าเทาอะไรแบบนั้นเลยละค่ะ เป็นโทนสีขาวที่คุณสามีหรือคุณผู้ชายสามารถใช้ได้อย่างไร้กังวลเลยค่ะ ต่อไปฉันจะโชว์สีเบจให้ดูนะคะ ดู clean หมดจดและดูฉ่ำวาวขึ้น เหมือนกันเลยค่ะ จะเห็นว่าโทนสีผิวระหว่างการทากับไม่ทาแตกต่างกันค่ะ ลายของ Absolute นั้นจะมี Cell Active Brightening Coat อยู่ค่ะ ซึ่งสีของมันจะเป็นประกายชมพูค่ะ โอ้ แบบนี้ใช้ก่อนลงเมคอัพคงดีเลยละค่ะ perfect เลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าดูเนื้อของมันจะเหมือนโลชั่นนุ่มๆ โลชั่นที่ให้ความชุ่มชื้นฉ่ำๆเลยค่ะ แต่ชิ้นนี้ SPF 50บวก PA บวก4เลยละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูราคาของทั้งสองชิ้นนี้กันค่ะ Atomy Sunscreen ราคาสมาชิก 280 บาท 3,000 PV ส่วน Absolute Essence Sun ราคาสมาชิก 350 บาท 4,600 PV ค่ะ และชิ้นนี้คือ Atomy Cerabebe Sun Milk สำหรับคนผิวแพ้ง่ายมาก ไม่ว่าจะผิวเด็กหรือผิววัยรุ่นก็ใช้ได้ค่ะ ชิ้นนี้มี SPF 33บวก PA บวกบวกบวก ถ้า SPF ยิ่งสูงเราจะต้องยิ่งล้างหน้าให้สะอาดหมดจด แต่สำหรับเด็กๆ ถ้าต้องล้างหน้าหลายรอบ มันจะกระตุ้นผิวเกินไป อาจจะยิ่งทำให้ผิวเกิดการกระตุ้นได้ค่ะ ก็เลยปรับให้ SPF อยู่ที่ 33 ค่ะ เหมาะกับการใช้ในทุกวัน สำหรับ UVA นั้นปกป้องด้วย PA 3บวกได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ครีมกันแดดแบบ physical นั้น มีหลากหลายส่วนประกอบอยู่ ทั้ง micro zinc oxide ที่เป็นส่วนประกอบของสารกันแดดแบบ physical จากธรรมชาติ จึงยิ่งอ่อนโยนมากขึ้น และใช้เฉพาะส่วนประกอบที่ปลอดภัยผ่านระดับ 2 ของ EWG เท่านั้น สามารถใช้ได้อย่างอ่อนโยนและปลอดภัยเลยล่ะค่ะ และอีกส่วนประกอบหนึ่งมีส่วนผสมของเซรามายด์เป็นส่วนประกอบที่มีโครงสร้างคล้ายกับผิวและเซลล์ของเราทำให้เสถียรสามารถใช้ได้อย่างวางใจ ซึ่งนี่คือข้อดีหลักของเซราเบเบ้เลยล่ะค่ะ ระหว่างทาก็รู้สึกได้ว่าแทบไม่เหลือการระคายเคืองของการเสียดสีผิวเลยล่ะค่ะ ชิ้นนี้ถ้าหากสั่งซื้อใน Atomy Shopping Mall เกาหลี ราคาอยู่ที่ 9,500 วอน 3,400 PV ค่ะ ชิ้นต่อไปคือ Atomy Sun Stick ค่ะ หากพูดถึง Sun Stick ก็ต้องนึกถึงเนื้อ stick สีเหลืองใสแบบนี้เลยค่ะ หลังจากทาแล้วไม่ให้ความรู้สึกเหนียวเหนอะหนักกับผิว จนรู้สึกได้เลยว่ากันแดดแบบ chemical มันทาได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เป็นกันแดดแบบ chemical SPF 50บวก PA 4บวกค่ะ เหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งเลยค่ะ แล้วก็ทาได้อย่างบางเบาดีด้วยค่ะ แล้วฉันจะให้ดู sun stick อีกชิ้นค่ะ ชิ้นนี้คือ Derma Calming Sun Stick ค่ะ เป็นกันแดดแบบ physical สีชมพูอ่อนๆ ความลับของสีชมพูนี้คือสีของคาลามายในการทำให้ผิวสงบ ช่วยฟื้นฟูผิว และยังช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นมากๆด้วยค่ะ ทาแล้วดูไม่ออกเลยค่ะ ว่าทาครีมกันแดดนะคะ จะรู้สึกได้ว่าผิวสว่างขึ้น ผิวเบาสบายประมาณนี้แค่นั้นค่ะ เวลาฉัน makeup เสร็จ ฉันจะทาที่คอค่ะ จะเห็นเลยว่า up tone สีผิวบริเวณคอได้หนึ่งระดับ ให้สว่างเท่ากับหน้าที่ลง makeup แล้ว SPF 50 PA 4บวกเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ sun stick 2 ชิ้นนี้ สามารถป้องกันรังสี UV ได้มากที่สุด คนที่ต้องการกันแดดแบบ stick จัดไปเลยค่ะ ดีมากเลยละค่ะ ที่ Atomy Shopping Mall เกาหลี Atomy Sun Stick ราคา 9,800 วอน 3,500 PV Derma Calming Sun Stick ราคา 1,800 วอน 3,800 PV ทุกท่านสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์กันแดด 5 ชิ้นนี้ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมายของ Atomy ได้ที่ Shopping Mall ค่ะ ลองให้ของขวัญกับคนรู้ใจตามความจำเป็นของเขา และสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ก็จะดีมาก ๆ เลยค่ะ ฉันก็ได้อธิบายผลิตภัณฑ์กันแดด 5 ชิ้นให้ทุกท่านฟังไปแล้วนะคะ ฉัน Atomy Curator ลีฮายอนขอลาไปก่อนค่ะ